เช้าวันนี้ไปหาผัก ทำข้าวยำกันนะครับ ชนิดแรกคือใบพะโหมนะครับ นี่ พะโหมริมรั้วครับ ริมรั้วของจริงเลยนี่ นี่ครับ นี่ครับเอามาทำข้าวยำครับ ชนิดที่สองคือใบชะพลูครับ ริมรั้วอีกเหมือนกัน ใบชะพลูริมรั้ว เพียบครับ ใบประโหม ใบชะพลู ใบขมิ้นครับ นี่เลยอ่อนๆเลย นี่ ที่สี่ใบขาอ่อนนี่ แบบที่ห้าใบมะกรูดครับ นี่ครับ ครบเครื่องข้าวยำแล้วนะครับล้างทำความสะอาด นี่คือเครื่องข้าวยำนี่ใบชะพลู ใบมะกรูดใบพะโหม แล้วก็ขมิ้นกับ ใบข่าอ่อนอยู่ในม้วนนี้แล้วก็นี่คือเครื่อง ไตปลาปักใต้บ้านเราของแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นฝอยกัน แล้วก็มาห่อมัดรวมเข้าด้วยกันอย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวหั่นฝอย นี่เอามาหั่นฝอยแบบนี้นะครับ นี่ครับหั่นฝอยแบบนี้นะ ได้ฝอยแบบนี้เลย ครับนี่คือยำที่เราทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็เราก็จะกินกับ ไตปลาแห้งอันนี้เลยนะครับ ครับและเราก็มาทานข้าวยำไตปลาถนอมจัดให้กันนะครับ เริ่มเนี่ยผักที่เรายำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่โรยในข้าวนี้เลยครับเนี่ย โรยในข้าวอย่างนี้แล้วเราก็นี่เลย เอาไตปลานี่แหละนะครับสำเร็จรูปอยู่แล้ว นะครับ นี่ฮะ มายำลงในนี้เลย นะครับสำเร็จรูปมันมี ตะไคร้มีเนื้อปลา มีทุกอย่างครบอยู่แล้วในนี้ เนี่ยอย่างนี้เลย แล้วเราก็ยำ เนี่ยยำแปลว่าคลุกเคล้าเข้ากัน นี่ฮะ นี่คือลักษณะของการยำครับ พอคลุกเคล้ากันได้เต็มที่ดีแล้วนะครับเราก็ นี่เลยครับ อร่อยครับ ลองทำดู ข้าวยำไตปลาปักษ์ใต้ ถนอม จัดให้ครับ